สวัสดีค่ะ พบกันกับพึ่งเหมือนเดิมนะคะค่ะสำหรับวันนี้พึ่งก็จะพาทุกคนมาทำสูตรลดน้ำหนักนะคะทุกคนค่ะ และวันนี้ตัวช่วยในการลดน้ำหนักของเรามีแค่สามตัวค่ะทุกคน พึ่งจะพูดแบบว่าคร่าวๆเลยนะ ไม่ว่าประโยชน์ตัวไหนก็แล้วแต่นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของทุกคนนะคะทุกคนค่ะ <laughs> ตัวแรกค่ะตัวแรกทุกคนนี่คือสตรอเบอรี่ที่เพิ่งไปหาซื้อมาจากโรตัสนะคะเฮ้ยสตรอเบอรี่นี่แพงกันเนาะอืมนี่ค่ะสตรอเบอรี่จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยในการลดน้ำหนักของเราในวันนี้นะคะทุกคนประโยชน์ของสตรอเบอรี่นะคะทุกคนเพิ่งจะพูดให้ฟังนะสตรอเบอรี่มีวิตามินซีสูงและก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะทุกคนนะและที่สำคัญนะคะเขายังช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายด้วยนะและสตรอเบอรี่นะคะทุกคนอ๋อเขามีแร่ธาตุมีไฟเบอร์และที่สำคัญสตรอเบอรี่ช่วยลดน้ำหนักช่วยคุมน้ำหนักนะคะทุกคนและช่วยให้เราขับถ่ายได้ดีค่ะทุกคนนี่คือสตรอเบอรี่นะคะตัวต่อมาค่ะตัวต่อมาคือน้ำส้มค่ะน้ำส้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพิ่งเลือกใช้แบบกล่องนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้แบบคั้นสดก็ได้นะคะทุกคนก็แล้วแต่สะดวกค่ะเพิ่งคิดว่าต้องมีคนถามพึ่งแน่นอนว่าน้ำส้มเนี่ยไม่มีน้ำตาลเหรอมีค่ะทุกคนแต่มีแค่สิบแปดกรัมไม่เป็นผลค่ะทุกคนน้ำส้มกล่องนี้นะคะทุกคนพลังงานอยู่ที่แปดสิบแคลอรี่ค่ะทุกคนส้มลูกหนึ่งให้พลังงานอยู่ที่สี่สิบเจ็ดนะคะและน้ำตาลอยู่ที่สิบสามกรัมค่ะทุกคนอืมชัดเจนนะประโยชน์ของเขาก็มีมากมายค่ะคือมีสารต้านอนุมูลอิสระและก็วิตามินซีสูงและก็ยังช่วยสร้างคอลลาเจนและช่วยชะลอวัยนะคะทุกคนโอเคค่ะรู้เรื่องตัวต่อไปนะคะตัวต่อไป <laughs> ก็คือว่านหางจระเข้นะคะทุกคนว่านหางจระเข้เป็นยาระบายค่ะทุกคนและช่วยลดน้ำหนักและก็ยังช่วยป้องกันโรคเบาหวานและโรคต่างๆๆๆๆนะคะทุกคนเป็นไงคะทุกคนสรุปได้ใจความสั้นดีไหมที่พึ่งต้องพูดสั้นๆแบบนี้พึ่งก็ไม่อยากให้ทุกคนมาเสียเวลากับข้อมูลประโยชน์ต่างๆเผื่อใครไม่ชอบเนาะเออนะอืมโอเคค่ะอันดับแรกนะเดี๋ยวพึ่งจะพาทุกคนเอ่อไปทำนะคะทุกคนว่าทำยังไงอันดับแรกนะคะเอ่อใช้นี่เพิ่งเพิ่งผ่ามาเรียบร้อยใช้นะคะทุกคนใช้สตรอเบอรี่หนึ่งชิ้นหรือครึ่งลูกแบบนี้นะคะทุกคนนะนี่ค่ะทุกคนเตรียมมาละใช้สตรอเบอรี่ครึ่งลูกค่ะหย่อนลงไปแบบนี้นะคะส่วนว่านหางจระเข้นะคะทุกคนใช้วุ้นอย่างนี้นะคะทุกคนต้องไปล้างเมือกมันออกให้สะอาดเลยนะคะทุกคนนะใช้อย่างนี้นะคะหนึ่งท่อนแบบนี้มันก็จะได้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะทุกคนอืมนะคะเดี๋ยวตัวต่อมานะคะทุกคนพึ่งก็จะใช้เอ่อน้ำส้มกล่องตัวนี้เทตามลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะแป๊บนะ ผึ้งอยากจะบอกว่าใครจะใช้แบบสดก็ใช้น้ำส้มคั้นสดหนึ่งแก้วนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ก็เทลงไปแบบนี้นะ <laughs> อืม เรียบร้อยค่ะ นี่คือวิธีทำสูตรลดน้ำหนักของเราในวันนี้นะคะทุกคน ก็คือ สตรอเบอรี่ครึ่งลูก ว่านหางจระเข้นะคะทุกคน หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำส้มกล่อง หนึ่งกล่อง ถ้าคั้นสดก็คือหนึ่งแก้ว โอเคค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผึ้งจะเอาไปปั่นนะคะทุกคนค่ะ โอเค ไปปั่นแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ ปั่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวผึ้งจะใส่แก้วนะ <laughs> ก่อนที่จะปั่นนะคะทุกคน น้ำส้มทุกคนต้องเย็นนะคะทุกคน โอ้ย พอดีแก้วพอดีเลย ปึ๊บ นี่ค่ะ สูตรลดน้ำหนักของเราในวันนี้นะคะทุกคนค่ะ และผึ้งอยากจะบอกว่าทำดื่มเป็นประจำนะคะทุกคน และสูตรนี้ดื่มหลังอาหารมื้อเช้านะคะทุกคน ดื่มหลังอาหารมื้อเช้านะ ก็คือกินข้าวเสร็จกินขนมปังหรือจะกินอะไรก็แล้วแต่ของคุณนะคะ ก็กะเวลาเอานะคะ สัก สิบห้า นาทีค่อยทำสูตรนี้ดื่มนะ และที่สำคัญนะคะทุกคน รสชาติมันเลิศมากค่ะ เดี๋ยวผึ้งดื่มให้ดูเนาะ ทำไมต้องดื่มให้ดู อืม อร่อยอ่ะ อร่อย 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 ก็เอาง่ายน้ำส้มมัน มัน มันก็เยอะกว่าตัวอื่นนะ สตรอเบอรี่มันก็แบบว่า เออ ครึ่งลูกเนาะ แล้วก็ว่านหางจระเข้ เอาง่ายๆ รวมๆแก้วนี้จะทำให้น้ำหนักคุณลดนะคะ ทุกคนค่ะ ทำดื่มเป็นประจำนะคะ โอเค รู้เรื่องค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ผึ้งต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมและก็ติดตาม เอ่อ น้ำผึ้งไลฟ์สไตล์นะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ อย่าลืมกดติดตามผึ้งด้วยนะคะ ทุกคน เพื่อให้ช่องผึ้งได้เติบโตในวันข้างหน้านะคะ ทุกคน ลมแรงแรงอ่ะเธอ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ